สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปอัปเดตการสู้รบกันในวันที่ เก้าร้อยยี่สิบเก้า ในสนามรบยูเครนกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ถึงแม้ว่าแอดมินนั้นจะอยากนำเสนอข่าวดีของยูเครนทุกวัน แต่ว่านี่ก็คือสงครามจริง ดังนั้นยูเครนเองก็สามารถสูญเสียได้ครับ โดยในวันนี้เราพบว่าการรบของยูเครนที่ปีกซ้ายในเขต Kursk มีสถานการณ์ที่เลวร้ายเกิดขึ้น ส่วนรายละเอียดการรบในแต่ละพื้นที่จะเป็นอย่างไร แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับสถานการณ์การรบของยูเครนในปัจจุบันนี้พบว่ากองกำลังของยูเครนยังคงสูญเสียพื้นที่ในภูมิภาคดอนบาสทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ไปบางพื้นที่ แม้ว่ายูเครนจะพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของมอสโกด้วยการยึดครองพื้นที่ส่วนหนึ่งในภูมิภาค Kursk ของรัสเซียก็ตามโดยเมื่อวานนี้การรบกันในเขต Kursk ก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น เราพบว่ากองทัพรัสเซียได้ส่งฐานพลร่มจำนวนมาก รวมถึงรถถังและยานเกราะอย่างน้อยอีกจำนวน แปด คัน จากกองทหารพลร่ม วี ดี วี ที่ ห้าสิบเอ็ด เข้าทำการโจมตีหมู่บ้านสนากอตในเขตของ Kursk ที่กองทัพยูเครนทำการยึดครองอยู่ ทั้งนี้ดูเหมือนว่ารัสเซียจะสามารถส่งกำลังยานเกราะข้ามแม่น้ำเซมมาได้แม้ว่ายูเครนจะทำการโจมตีสะพานเร่งด่วนต่างๆของกองทัพรัสเซียแล้วก็ตามครับ ถึงแม้ว่าผลของการสู้รบเราจะยังไม่ทราบแน่ชัด แต่ว่าบล็อกเกอร์ทางการทหารของรัสเซียได้กล่าวว่ากองกำลังของยูเครนได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ดังกล่าวแล้ว ปฏิบัติการซึ่งมุ่งเป้าไปที่การปลดปล่อยหมู่บ้านสนากอตเพราะว่ากองทัพรัสเซียได้ผลักดันกองกำลังของยูเครนออกไปได้อย่างรวดเร็ว และเมื่อถึงสิ้นวันหมู่บ้านแห่งนี้ก็อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพรัสเซียโดยสมบูรณ์ ส่วนบล็อกเกอร์ทางด้านการทหารของยูเครนได้รายงานใกล้เคียงกันว่า ขออภัยฉันไม่มีข่าวดี การโจมตีตอบโต้กลับของรัสเซียใน Kursk ประสบผลสำเร็จ กองพลที่ หนึ่งศูนย์สาม ของ ที ดี เอฟ ถูกโจมตีอย่างหนัก ตำแหน่งผู้ควบคุมโดรนถูกเปิดเผย ส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ที่เลวร้าย กองกำลังของรัสเซียสามารถเคลื่อนพลไปยังโรบานอฟกาได้ การสู้รบยังคงหนักหน่วงต่อไปครับ ซึ่งหมู่บ้านโรบานอฟกานี้มันก็อยู่ใกล้ๆกับบริเวณพื้นที่ที่รัสเซียรุกเข้ามานั่นแหละครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ากองทัพรัสเซียก็เริ่มที่จะส่งกองกำลังภาคพื้นดินขนาดใหญ่เข้ามาตอบโต้กองทัพยูเครนแล้ว เราก็คงต้องให้กำลังใจทหารยูเครนต่อไปสำหรับการต่อสู้ใน Kursk ครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่ของยูเครนกันบ้าง ทั้งนี้เพราะว่ากองทัพรัสเซียยังคงทำการรุกคืบหน้าต่อไปในพื้นที่ของภูมิภาคดอนบาส แม้ว่ากองทัพรัสเซียเองจะสูญเสียอย่างหนักก็ตาม พวกเขายังคงพยายามรุกเข้าไปในเมืองโปคอฟที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ อย่างไรก็ตามการรุกในจุดนี้ได้หยุดชะงักลงเกือบจะหนึ่งสัปดาห์แล้ว แต่ว่ากองทัพรัสเซียยังคงกดดันเมืองและหมู่บ้านใกล้เคียงต่อไปครับ ส่วนพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงของยูเครนก็คือบริเวณทางทิศใต้ของเมืองอาร์ดีอีฟกานะครับ ตรงเมืองคาสโนฮอลิฟกา ในจุดนี้กองทัพยูเครนมีสิทธิ์ถูกล้อมได้ เพราะว่ากองทัพรัสเซียก็เริ่มที่จะกระชับพื้นที่ส่วนหลังเข้ามาแล้ว และผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านก็มองว่ายูเครนอาจจะต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ในเร็วๆนี้ เพื่อป้องกันการถูกปิดล้อมต่อไปครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูผลงานทางการทหารของยูเครนกันต่อนะครับ ซึ่งการรบกันในพื้นที่ของโปคอฟ วันนี้ก็พบว่ากองทัพของยูเครนนั้นสามารถยึดรถรบทหารราบของกองทัพรัสเซีย พร้อมกับพลประจำรถจำนวนสามนายได้ครับ การรบกันในโปคอฟเนี่ยถือว่าดูเดือดมากเลยนะครับคุณผู้ชม รัสเซียก็ต้องการที่จะยึดโปคอฟให้ได้ แต่ว่ากองทัพยูเครนเองก็ยังคงสามารถทำการตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นต่อไปครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในแนวรบทางด้านทิศตะวันออกกันบ้างครับ ซึ่งพบว่าโดรนของยูเครนยังคงทำลายล้างรถถังของกองทัพรัสเซียได้อย่างต่อเนื่อง งานนี้ต้องบอกว่าโดรนของยูเครนสามารถทำผลงานได้ดีแบบคงเส้นคงวาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถถัง ยานเกราะ รถรบฐานราบ รถขนส่ง หรือว่ารถ เอ ที วี ของกองทัพรัสเซีย หน่วยโดรนของยูเครนเนี่ยก็สามารถจัดการพวกเขาลงได้อย่างต่อเนื่องเลยครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชม ทรัพยากรในการทำสงครามของยูเครนก็น้อยกว่าของกองทัพรัสเซียมาก ดังนั้นการเลือกใช้วิธีการโจมตีระยะไกล หรือว่าการใช้โดรนคอยเล่นงานทหารรัสเซีย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับกองทัพยูเครนครับ ในปัจจุบันนี้พวกเขาก็มุ่งที่จะทำลายอาวุธหนักของกองทัพรัสเซียให้ได้มากๆ และเมื่อไหร่ก็ตามที่กองทัพยูเครนเริ่มที่จะมีความพร้อมทั้งในด้านอาวุธและกำลังพลเมื่อนั้นล่ะครับคุณผู้ชม แอดมินก็มั่นใจว่ากองทัพยูเครนก็จะสามารถตีโต้กลับกองทัพรัสเซียได้เช่นกันครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ทหารราบก็เสียชีวิตไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นาย ยานเกราะ สิบสาม คัน รถขนส่งทางการทหาร ห้าสิบแปด คัน รถถัง สอง คัน ปืนใหญ่สนาม ห้าสิบหก กระบอก โดรน ห้าสิบเจ็ด ลำ ระบบจรวดไหลลำกล้อง สอง ระบบ และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีกหนึ่งระบบครับ ข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชมทางการสหรัฐได้แถลงเมื่อวันอังคารว่ากองทัพรัสเซียได้รับขีปนาวุธพิสัยใกล้จากอิหร่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะนี้รัสเซียได้รับการจัดหาขีปนาวุธพิสัยใกล้เหล่านี้แล้วและน่าจะนำไปใช้ในยูเครนเพื่อโจมตียูเครนในไม่กี่สัปดาห์แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐกล่าวระหว่างการเยือนกรุงลอนดอนร่วมกับเดวิดแลมมี่รัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษในวันอังคารที่ผ่านมานี้ครับ บลิงเคนกล่าวว่าอิหร่านได้ฝึกทหารรัสเซียจำนวนหลายสิบนายเพื่อใช้ระบบขีปนาวุธพิสัยไกลแบบฟาสสามหกศูนย์ที่มีระยะยิงไกลหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรเชื่อกันว่าตัวแทนกระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้ลงนามกับเจ้าหน้าที่ของอิหร่านสำหรับระบบขีปนาวุธแบบฟาสสามหกศูนย์และระบบขีปนาวุธพิสัยไกลอีกแบบหนึ่งของอิหร่านในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาตามรายงานของรอยเตอร์ครับ ก่อนหน้านี้อิหร่านได้จัดหาโดรนกามิกาเซ่แบบซาเฮดที่รัสเซียใช้อยู่ในยูเครนแต่พวกเขาก็ปฏิเสธว่าไม่ได้จัดหาขีปนาวุธพิสัยใกล้ให้กับรัสเซียโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านกล่าวในแอป X เมื่อวันอังคารว่าอิหร่านมองว่าการรายงานดังกล่าวของชาติตะวันตกเป็นการโฆษณาชวนเชื่อที่น่าเกลียดเพื่อปกปิดการสนับสนุนทางการทหารของชาติตะวันตกที่มีต่ออิสราเอลส่วนดมิทรี เปสคอฟโฆษกของเครมลินเขาปฏิเสธที่จะยืนยันรายงานดังกล่าวเมื่อวันจันทร์แต่บอกกับผู้สื่อข่าวว่ารัสเซียกำลังให้ความร่วมมือกับอิหร่านอย่างใกล้ชิดรวมถึงพื้นที่ที่อ่อนไหวที่สุดด้วยครับ ซึ่งเราก็คงต้องติดตามสถานการณ์ระหว่างยูเครนและรัสเซียกันต่อไปนะครับซึ่งยูเครนเองก็ได้รับการสนับสนุนอาวุธมาเยอะเช่นกันแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอาวุธในเชิงรับส่วนกองทัพรัสเซียก็พยายามที่จะหาอาวุธในเชิงรุกเข้ามาอุดช่องว่างเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นโดรนแบบกามิกาเซ่หรือว่าขีปนาวุธระยะไกลงานนี้ต้องบอกว่าน่าเห็นใจยูเครนมากครับเพราะว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือประชาชนชาวยูเครนที่จะต้องระแวงขีปนาวุธระยะไกลของกองทัพรัสเซียซึ่งมักจะโจมตีบ้านเรือนประชาชนของยูเครนอยู่บ่อยครั้งครับและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ